ป๊าด บัดนี้ย่างเลาะมาทางนี้มาพ้อต้นบักยอเดะล่ะค่ะบัดนี้ เบิ่งดูล่ะค่ะกำลังเป็นหน่วยหน่วยก็หลายอยู่เดะค่ะต้นบักยอ นะคะ เบิ่งดูค่ะต้นบักยอต้นบักยอนี่มีประโยชน์หลายเด้อค่ะเนาะใบอ่อนอ่อนมันเราก็เอาไป อั่น ไปนึ่งใส่ปลาก็ได้เดะค่ะยอดอ่อนอ่อนนึ่งใส่ปลาก็ได้เนาะค่ะเนาะ กินเป็น อั่น เอามาเฮ็ดห่อหมกมาประกอบอาหารได้นะคะเนาะ อั่น บักยอเนี่ยนะคะช่วยขับลมในลำไส้เดะค่ะ ขับลมในลำไส้นะคะ ค่ะช่วยบำรุงธาตุเฮ็ดให้กินข้าวแซ่บนำเดะค่ะ แก้สะอึก แก้เหงือกบวมนำเดะค่ะ ใบต้มต้มน้ำกินเด้อค่ะใบใบบักยอต้มน้ำกินนะคะแก้ปวดคอได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันมีก็เอาไปปลูกเด้อค่ะต้นบักยอบัดนี้หมากมันเราสามารถ อั่น เอามาตำกินก็ได้เด้อค่ะตำบักยอแซ่บแซ่บเดะค่ะแต่ว่าบักยอนี่มันเป็นฤทธิ์ร้อนเด้อค่ะผู้ใดมีท้องอ่อนอ่อนแม่ อั่น มีตั้งครรภ์ใหม่ใหม่ก็บ่ควรกินตำบักยอเด้อค่ะเพราะว่าเฮ็ดให้อาจสิเฮ็ดให้แท้งลูกได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะบัดนี้บักยอที่มันทรงแก่จัดแล้วทรงสิเหี่ยมเหิมนะคะเราไปเฮ็ดน้ำน้ำน้ำลูกยอได้เดะค่ะน้ำหมักลูกยอนะคะอยู่นี่ก็เฮ็ดแซ่บแซ่บเดะค่ะเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดยากปานใดเดะค่ะเราก็เก็บบักยอซุมสีเหี่ยมเหิมจักหน่อยเนาะค่ะเก็บมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาดดีดีเนาะค่ะทำความสะอาดดีดีแล้วก็ผึ่งลมให้มันแห้งนะคะผึ่งลมให้แห้งให้สะเด็ดน้ำดีดีแล้วนะคะแล้วเราเอาไปใส่ขวดโหลนะคะขวดโหล ขวดโหลขวดโหลแก้วนะคะหรือขวดโหล อั่น แบบพลาสติกแบบพลาสติกอย่างดีใสใสน่ะค่ะเอาใส่เราก็ชั่งชั่งบักยอนี่ล่ะค่ะจักสองกิโลนะคะ สองกิโลบัดนี้เราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะน้ำตาลทรายที่บ่ขัดสีน่ะค่ะน้ำตาลทรายแดงใส่ อั่น ใส่ไปจัก หกขีดนะคะหกขีดแล้วก็ปิดฝาไว้เด้อค่ะปิดฝาถิ้มไว้ซื่อซื่อนี่ล่ะค่ะปิดฝาถิ้มไว้เนาะค่ะพู้นเอามันก็สิอันนั้นยุบของมันเองเด้อค่ะมันสิ น้ำมันก็สิละลายน้ำบักยอละลายน้ำตาลเราก็สิละลายนำกันนะคะเราหมักไว้ อั่น อยู่นี่หมักไว้เป็นปีแล้วก็มีเดะค่ะอ่าห่าลางอันก็หกเดือนแต่ว่าคันเราหักเราเราหมักไว้แล้วเนาะค่ะ เราก็เอามากรอง อั่น เทเทน้ำบัก อั่น ยอนะคะแต่ว่ายามมันยุบลงเราก็ อั่น ใช้ไม้ข่มข่มลงให้มัน อั่น น้ำน้ำมัน อั่น ให้มันท่วมบักยอเราน่ะแหมค่ะน้ำที่มันละลายแล้วเอาปิดปิด อั่น บัดนี้เราก็ อั่น เอามากรองกรองแล้วเอามากินเด้อค่ะกินเที่ยละ จอกน้อยน้อยแหมค่ะ จอกน้อยน้อยเนาะค่ะ อั่น รสชาติดีดี เป็นยาบำรุงดีเลยเดะค่ะค่ะ แต่ว่าเวลาเราสิกินสมุนไพรอิหยังก็ตามช่างนะคะเราต้องศึกษาดีดีเดะเราอย่ากินแต่อันอย่างใดอย่างหนึ่งต่อเนื่องกันโดนโดนนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนสลับกันไปเรื่อยเรื่อยนะคะอย่ากินอย่างใดอย่างหนึ่งต่อเนื่องกันโดนเกินไปนะคะมันก็มันต้องศึกษาข้อมูลดีดีนำเด้อค่ะเวลากินนะคะเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ